ฉันน่ะเป็นลูกสาวมาเฟียที่โหดเหี้ยมอำมหิต และเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุดในเมืองนี้ เพราะฉันเป็นลูกสาวแก๊งไฮน่ายังไงล่ะ
คุณหนูบีครับ คุยกับใครครับเนี่ย
อ๋อ ฉันลืมใส่แว่นน่ะ โทษที
คุณหนูบีครับ
ประตูทางออกอยู่ทางนี้นะครับ ทางที่คุณหนูเดินมันเป็นห้องครัวครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ พอดีฉันแค่จะมาบอกพวกนายน่ะ ว่าฉันอยากได้ลูกสมุนเพิ่มอะไปหาให้ฉันหน่อยสิ ฉันเบื่อพวกนายจะเต็มทนแล้ว
แต่คุณบีครับ เราเลือกคนใหม่มากี่คนก็ออกกันหมดเลยนะครับ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอครับ
ไม่พอ ฉันอยากได้เพิ่มเร็วๆ ไปหากันเลยนะ ไปดีกว่า
เฮ้ยออกไปเที่ยวอีกแล้วแน่เลยเนี่ยคุณหนูบีเนี่ย
บอสเรียกผมมีอะไรเหรอครับ
ฉันมีงานให้แกทำ เป็นงานที่ฉันไว้ใจแค่แกคนเดียวเท่านั้น ในฐานะที่แกเป็นมือขวาที่ฉันไว้ใจที่สุด
ว่ามาได้เลยครับบอส เพื่อบอสแล้วผมทำได้หมดทุกอย่างครับ
ตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ
ครับบอส
เรื่องนี้สำคัญมากๆ
ครับ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ
เอาแล้วนะ
ครับ
เอาจริงแล้วนะ
โคตรเอาเลยบอส เอาหน้าบอสนั่นแหละไม่ไหวแล้ว จะพูดก็พูดสักทีดิบอส โอ้โห
โอเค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 คือฉันเนี่ยอยากให้แกมาปลอมตัวเป็นลูกน้องและหาโอกาสลักพาตัวลูกสาวของแก๊งคู่อริของเรา
แก๊งไฮยีน่าใช่ไหมบอส
แม่นแล้วเพื่อที่เราจะชิงความได้เปรียบนี้ เอาชนะอิทธิพลของมันให้ได้ ฉันได้ข่าวมาว่าลูกสาวชอบหาลูกน้องมาใหม่เพิ่ม และก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
เป็นแผนที่ฉลาดมากเลยครับบอส ชิงตัวมันมา แล้วเราก็เอาข้อได้เปรียบจี้ลูกสาวมันเลยใช่ไหมบอส
พูดอีกก็ถูกอีก
ได้เลยครับบอส ผมจะไม่ทำให้บอสผิดหวัง
แต่ว่างานนี้แกต้องระวังเป็นพิเศษ เป็นภารกิจที่เสี่ยงมาก
งั้นผมจะต้องเตรียมตัวให้เยอะกว่านี้ใช่ไหมครับบอส
ใช่แล้ว
ผมจะจัดการให้บอสเดี๋ยวนี้แหละครับ รอดูผลงานผมได้เลยบอส นี่สินะ สถานที่แห่งการทดสอบของฉัน มันก็ต้องสถานที่ลับเป็นธรรมดา หวังว่าจะมาถูกที่นะ มืดซะขนาดนี้ โอ้ย อือหือ
เด็กใหม่งั้นเหรอ
ครับ ครับผม เด็กใหม่ครับ
ก่อนที่จะรับเข้าแก๊งเนี่ย ต้องผ่านบททดสอบก่อนนะ
บททดสอบนี้มันยากนะ นายจะทำไหวอะ
ไหวครับ
งั้นฉันจะให้นายพูด ยายกินลำไยน้ำลายยายย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ขออีกทีสิ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เฮ้ย เด็กมันมีของว่ะไหนแกลองพูด อาหลีเฮียอาเฮียหลีสิ
อาลีเฮียลาเฮียหี
อีกทีหนึ่ง
อาลีเฮียอาเฮียหลี
ไหนแกลองพูดสำลีไข่หอยสำรวยเล่นสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นหมี
สำลีขายหอยสำรอยเล่นสีสำลีขายหวยสำรอยเล่นอะไรนะหอยที
สำลีไข่หอยสำรวยไข่สีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นหมี
สำลีขายหอยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นหี มีอีกไหมฮะ
มี
จัดมา
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกไปโบกตึก
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวข้าวเช้าชามขาวค่ำค่ำ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฟัดผักเย็นฟาดฟัดผัก
ลิ้นใหญ่ย่ายิงเย็กยิงเย็กย่ายิงใหญ่
เดี๋ยว
กล้วยตานีปลายบีเหี่ยวปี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 
ว่าแต่ว่าคุยกันมานานแล้วแกมีไฟแช็กไหม
มีครับทำไมล่ะครับ
งั้นมันคงถึงเวลาแล้วสินะ
ผมไม่คิดเลยว่ามาทดสอบอะไรแบบนี้แล้วแบบแม่งจะหายิ่งเหงเลย
ฉันคิดว่าแกน่าจะชอบนะ
ฉันก็คิดว่านายน่าจะชอบนะ
อะไรนะอะไร
ฉันว่านายคงชอบอาหลีเฮียอาเฮียหลีสินะไหนพูดให้ฟังอีกทีสิ
เฮ้ย อาเลียอาเลีย
เออ <laughs> ใช่เลยนี่แหละ มันช่างหอมซะจริงๆเลยกลิ่นตรงนี้
ของข้อดีอะ
สวัสดีครับคุณหนู
อ้าวหวัดดีนายลูกกระจอกใหม่สินะ วันนี้พาฉันไปเที่ยวหน่อยก็แล้วกัน
จัดไปครับ ดีละแผนของเราก็คือ พาขึ้นรถแล้วก็หาที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันลับๆแล้วก็จับตัวไปให้บอสของเรา <laughs> ก็ร้ายชิบเป่ง คุณหนูครับเชิญทางนี้เลยครับ เดี๋ยว คุณหนูครับ
อืม
ตรงนั้นที่นั่งผมไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ยรู้แล้วน่ะรีบขึ้นมาเร็วๆสิ
ปวดหัวเลย โอเคไปก็ไป
วู้ฮู้ไปเลย
ไฟแดงครับไฟแดง โอ้
เฮ้ยวันนี้เราจะไปไหนกันดีนะอ๋อรู้แล้วไปโดดร่มกันดีไหม
โดดร่มเหรอครับ
โอเคงั้นไปกันเลยนะ
คุณหนู
วู้ฮู้
โอ้โห
โอ้ ย
สูงไปปะเนี่ยคุณหนู
เอาแล้วนะ เย้เราถึงพื้นอย่างปลอดภัยแล้ว เรานี่มันเก่งจริงเลย
โอ้ยผมละเพลียกับคุณหนูจริงๆเลย
เฮ้ย
คุณหนูผมขอเวลาสักครู่นะครับ
แก ลืมนะแกเป็นลูกน้องฉันแกน่ะชอบคนรวยรวย
ฮัลโหลครับบอส
เป็นยังไงบ้าง
เพิ่งโดดร่มเสร็จครับยังมวนท้องอยู่เลยครับ
แล้วแกไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ก็ลูกสาวไอ้แก๊งไอ้หน้ามันพาผมมาโดดร่มเนี่ยเกือบตาย
เอองั้นทำไปก่อนละกันอย่าให้โดนจับได้นะ
ครับบอส
เฮ้ยไปต่อกันได้ยังเนี่ย
ครับครับครับ
นายนี่แต่งตัวไม่สมกับเป็นลูกน้องฉันเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการให้
ผมว่าไม่ดีมั้งครับ โอ้ย
ขึ้นมาเร็วๆเข้าเสียเวลาแล้วนะ
ครับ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 โอ้ย
You some ungroomed sheepdog with hair over your eyes.
I don't give a damn. I don't really care about you and your problems. I don't give a damn.
จังหวะนี้แหละ ฉันจะต้องใส่ยาสลบเข้าไปแค่นี้แผนของฉันก็สำเร็จแล้ว
ใครยังไม่เมายกมือขอเสียงหน่อย
คุณหนูอะ
หืม
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
อ๋อไปไหนก็ไป
เออครับบอส
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคครับบอสตอนนี้อยู่ใน
โอ้ย
อยู่
ท่าทางจะหนักกันเนี่ย ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วบอส
งั้นพยายามทำตามคำสั่งไว้ตลอดนะอย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาด
ครับผม
เอ้ยไปต่อเร็วมัวทำอะไรอยู่อะฮะ
ครับผมคุณหนู
เฮ้ย วู้ฮู้ไปเล
โอ้
ย
โอ้ โอ้โอ้ยเสาเก็บเสาไฟฟ้าไว้หน่อยครับ โอ้ตูดรถเขา ใจเย็นครับไฟแดงไฟแดงครับ ขอโทษครับ ดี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 โอ้โหโอ้โหโอ้ย ไม่ได้แล้วตูดรถตูดรถตูดรถ ลบลบ ลบ โอ้โห
โอ้ รถพังไปไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยังห่วงรถพังเหรอฮะน่าจะห่วงชีวิตตัวเองบ้างนะครับโอ้
ไม่เป็นไรงั้นไปซื้อใหม่แล้วกันนะ ทีนี้เราก็มีรถขับแล้วเย้ ไปกันเลย
โอ้
เฮ้ยพวกเราไปกินเหล้าหน่อยเว้ย
ไปครับหัวหน้าครับ
ระวังรถด้วยช่วงนี้รถเยอะแม่เลิกงานพอดีเลยผาย
เรียบร้อนต้องการที่จะแว้น ไปครับ ออกครับไม่ไปละครับไอ้คันหน้านี่รถแรงนะครับหัวหน้า
เฮ้ยโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามไปดิเฮ้ย
ขับรถซิ่งอย่างงี้
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยขับยังไงวะตีแขวซะบ่ล่ะ ไปครับหัวหน้า
โอ้เราไม่ไปเว้ยเราไม่ซิ่งเว้ยเฮ้ย มันไปไหนแล้ววะน่ะ
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว
คุณสองคนครับ คุณขับรถด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยด้วย
Jesus
ฮะอะไรนะครับ
Jesus
เอ๊ะ ทำไมอะไรจีสัตครับอะไรแล้วใบขับขี่ครับ
Jesus
คุณต้องเข้าใจนะครับผมต้องปรับนะครับผม
เฮ้ยอุ้ย Jesus
เฮ้ยไอพวกนี้ ขับแบบนี้จะบินกันหรือไงเนี่ยฮะ ไปจีสัตว์ไปเลย
มันไม่เกรงใจตำรวจเลย
คุณหนูครับตอนนี้เราโดนรถ chopper แก๊งชอปเปอร์แล้วก็ตำรวจไล่นะครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปกลัว ระดับชั้นอยู่แล้วอะนะ
แกมันหนีได้นะ
หัวหน้าครับรถพยาบาลตามหลังมาครับหัวหน้าใครป่วยใครป่วย
นั่นรถตำรวจโว้ย
รอที่ฟอส
ว่าไง
ติดต่อศูนย์
ได้ค่ะว7ว7ขอกำลังเสริมทางนี้ด่วนเลยค่ะเส้นไฮเวย์
ให้ตายก็ไม่จับจ้ะ
ลุงครับอย่าไปปากดีกับมัน เราคนน้อยกว่า
จอดอีนางจอดบอกให้จอดอีนางน้อย นางน้อยกลับบ้านเด้อ
ไม่กลับ
บอกให้จอด
หนูรีบๆตรงไปข้างหน้าก็น่าจะรอด
ว้าย
โอ้โหโอ้
ขับรถอย่างงี้มันหมายความว่ายังไงวะเฮ้ย
แล้วยังไง
ขับรถ
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เจ๊ผู้หนูใจเย็น
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ผมเข้าใจครับเดี๋ยวผมจะให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายครับใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็น
อยู่ในความสงบด้วยค่ะทุกท่าน
ขอความสงบครับ
เห็นแก่คุณตำรวจผู้หญิงด้วยครับ
แล้วยังไง
แกพูดได้ดีเว้ย
เนี่ยฝั่งคุณสองคนเนี่ยนะครับผมจะพูดถึงข้อหาที่พวกคุณก่อไว้ก่อนเลย
พูดมาคุณตำรวจ
คุณสองคนรู้ตัวไหมครับว่าคุณทำอะไรมาบ้าง
ไม่รู้
ขับรถไงคะ
โอ้โหดูมันพูด
เยอะเกินจำไม่ได้
ใช่ครับคุณขับรถก็จริงครับคุณชนสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคน
สัตว์สิ่งของด้วยไหม
ใช่ครับพวกคุณน่ะทำผิดนะครับพวกคุณทำผิดนะผมจะแจ้งข้อหาพวกคุณไว้แล้วกันนะครับ
มีหลักฐานหรือไงฮะแจ้งข้อหาเนี่ยฮะไปหาหลักฐานมาด้วยนะ
ถ้าให้พูดถึงหลักฐานเหรอผมขอเช็คแป๊บ โอ้โห หลักฐานในมือนี่คือข้อหาที่คุณมีเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านนะครับเขามาแจ้งความไว้เพียบเลย
ผู้ใดวะ
ผมขอพูดคำเดียวเลยนะครับ แก๊งไฮยีน่าชัดไหมครับ
ฮะนี่มันแก๊งอันธพาลที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี่นี่นะ
ใช่โหดเหี้ยมด้วย
ไอ้อวยไอ้อวย
ฮะ นี่มันเก๊งนั้นนี่ เฮ้ยผมขอโทษด้วยครับ พาตัวคุณหนูไปได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ต่อไปพวกคุณเข้าคุกเลยนะคะโอเคไหม
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจผม
เดี๋ยวมึงจะไปทำอะไรผิดอ่ะ
ไอวย
คุณหน่วยครับหน่วยครับ
เดี๋ยวไปกดตังก่อนดีกว่าตอนนี้เงินสดหมดแล้ว และเราก็จะไปซื้อรถกัน เย้
โอ้ยเครียด
ฮัลโหลพ่อ
มีอะไร
ทำไมหนูกดเงินไม่ได้เนี่ยกดเท่าไหร่ก็ไม่มีอะทำไมเงินเหลือ0 บาท
พ่อตัดบัตรเครดิตทิ้งไปแล้ว
ฮะพ่อทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลูกสร้างปัญหาให้พ่อมากเกินไปแล้วพ่อต้องมาคอยเคลียร์เรื่องต่างๆให้ตลอดเลยแล้วเงินที่ให้ไปเอาไปเผาเล่นหรือไงฮะ อาทิตย์ละ300 ล้านยังไม่พออีกเหรอ จะหมดบัญชีพ่ออยู่แล้ว พอกันแค่นี้แหละ
โอ้ทำไมพ่อทำแบบนี้ใจร้ายอ่ะ เฮ้ย เป็นเพราะนายเลยนะ นายพาฉันมาเที่ยวเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะคุณหนูผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ต้องเลย ฉันไม่มีเงินใช้แล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไง
เดี๋ยวนะครับคุณหนูเดี๋ยวนะครับ
ไม่รู้นายเลย ไม่กดไม่ได้นะ
ฮัลโหลครับบอส
สำเร็จไหม ฉันไม่น่าถามเลยนะ ถ้าเป็นนายแล้วก็ไม่น่าพลาดแน่ <laughs>
ไม่กดไม่ได้นะ โอ้ย นั่นจะยังไงเนี่ย
บอสครับ
กดไม่ได้นะ
ภารกิจล้มเหลวครับ
นี่แกพลาดได้ยังไงเนี่ย แกทำยังไงถึงได้พลาด
คุณหนูครับ
โอ้ย นั่นจะยังไงเนี่ย
คุณหนูครับ
ว่าไง
รู้ไหมครับว่าการใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ยสักวันมันอาจจะนำพามาซึ่งความจนก็ได้นะครับ คุณหนูลองคิดดูนะครับคนที่เขาไม่มีอะไรเลยอ่ะมันจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นชายคนนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาเนี่ยรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีที่ไปเลยก็ว่าได้นะครับ
คนไร้บ้าน
ครอบครัวเขามีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับ เงินสักบาทจะต้องใช้กินยังไงในวันถัดๆไปหรือว่าวันนี้เนี่ยเขายังไม่มีเลยนะครับคุณหนู
จริงเหรอ
ครับ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาคุณหนูไปเที่ยวเองแล้วกันครับ
ฮะจริงเหรอ ซื้อรถซื้อรถซิ่งซิ่งบรึ้นบรึ้นวู้ฮู้
คุณหนูครับ
นี่อะไรเนี่ย
ก็รถที่ผมบอกไง คือว่าล้อหน้ามัน 20,000 อ่ะก็เลยเอาออกเหลือ500
รอฉันด้วยสิ
ตามมาสิครับ
จุด วู้ฮู้ เสียงแล้วฮ่า
โอ้ยขอโทษครับ ผมขอเช่าเจ็ตสกีต่อได้ไหมครับ
คือไม่ได้ให้เช่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 
เอา เออไม่ได้ให้เช่าครับไม่ได้ให้เช่า
เอ้ยเรือลำใหญ่ไหมฮะเรือลำใหญ่ไหมฮะ
ฮัลโหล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 
ดู
ไปเลยไปเลย
โอ้โห เห็นไหมครับ ความประหยัดอ่ะก็สามารถสร้างความสุขได้ จำเอาไว้นะครับประหยัดดีกว่า
ฮะอะไรนะ
ประหยัดดีกว่า
ฮะ
ประหยัดดีกว่าไป ไม่น่าเลยโอ้ย
เฮ้ย